งานเจดีย์ปากน้ำ สิบสอง วัน สิบสอง คืน อร่อยมากเลยครับเดือดทองมันคอรู้เลยว่าขายดีแน่นอน อร่อยจัดๆเอ้าเจออีกแล้ว คือจำได้ว่าเกิดมาก็กินไอติมตัดแบบนี้แล้วอ่ะนึกว่าเกมใบ้คำใบ้กันใหญ่เลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เขาชอบอะไรแน่นๆอยู่แล้วอ่ะ
ระวังมันกระเด็นนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรมือผมทนครับไอ้ปั๊บมาเนี้ยมานี่อ่าอ่าลงคอทำไมผมคุ้นหน้ากันจังเลยอ่ะ คักแล้วคือคักมากเห็นรถเข็นวันนี้พกเงินมาเท่าไหร่ถามก่อน แน่ใจไม่ได้โกหกผมนะ
ไม่โกหกครับแต่ว่าเปรี้ยวมันยังไม่สุกอะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ใช่ค่ะแม่ค้าแต่งตัวเป็นอะโวคาโดกูไม่เชื่อเพิ่งโดดเมื่อมาวินเจอมาวิน เป็นประจำทุกปีนะฮะเราจะพลาดได้อย่างไรงานเจดีย์ปากน้ำ สิบสอง วัน สิบสอง คืน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะของเดือนตุลาคมนี้ มาลุยกันวันนี้ที่เรามาเป็นวันลองไฟนะฮะเรามาวันแรกเลย ร้านยังเปิดไม่ครบแต่มันต้องไม่พลาดสิฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะตามไปดูว่ามีกี่ร้านเราจะกินได้วันนี้ สิบห้า ร้าน up ไปไปลุยกันข้ามฝั่งนู้นก่อนไหมเห็นเขาเริ่มเปิดแล้วว่าอย่างอย่างที่บอกวันนี้เป็นวันทดลองนะฮะหลายๆร้านเขายังไม่ finish ยังไม่เสร็จกันเราข้ามเลยดีกว่าไปไปดูกันก่อน เริ่มร้านนี้เลย เห็นเขาเตรียมพร้อมแล้วมาอันนี้เป็นกุ้งใช่ไหมฮะโอ้เจ้าดัง TikTok ด้วยกุ้งย่างมันกุ้ง เอาหนึ่งที่ครับกุ้งแช่น้ำปลาพร้อมเลย ที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทได้ครับมาโอ้โหกุ้งเพียบเลยอ่ะ ประเดิมร้านแรกที่ร้านนี้เลยน้ำจิ้มเชื่อว่าแซ่บแน่นอนอย่างนี้ กุ้งแช่น้ำปลา ลุยเลย อร่อยมาก มากมาก อร่อยมากเลยครับ จุ๊บจุ๊บขอบคุณครับ อร่อยมากเลยเฮ้ยจะบอกว่ากุ้งมันมันเย็นกำลังดีอ่ะ แล้วน้ำจิ้มมันแซ่บมากอร่อยกับหอมเจียวโคตรเข้าเลย อร่อยมาก มากมากเดือดทองมันคอรู้เลยว่าขายดีแน่นอนอร่อยจัดจัดมาลุยเลย ดูร้านออกไปกันไป ข้างๆกันเลยอ่ะเราพลาดไม่ได้เลยอ่ะต้องมาต่อร้านนี้เลยร้านมาลาขนมต้มมะพร้าวอ่อนเอ้า เอ้าเจออีกแล้ว นึกว่าเล่นกลตกใจหมดเลยมาขอจิ้มหน่อยฮะ อ๋อนี่กำลังปั้นกำลังต้มด้วยอ่ะ ครับต้มใหม่ๆทุกวันกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องใหญ่หนึ่งร้อยครับ
โอเคโอเค เชื่อว่านุ่มแน่นอน โอ้โหแล้วดูดิมะพร้าวมันอ่อนโรยลงไปเอาจริงนะ ตอนแทงไม้เข้าไปมันโคตรนุ่มเลยนุ่มจัดๆเลยปั๊บอยากกินไหม เอาไม่เนาะโอเคมาลุยเลย โอ้โคตรนุ่มเลยอ่ะ นุ่มมาก ไส้ อร่อยไส้ไม่หวานเกินด้วยตัวแป้งนุ่มมาก และมะพร้าวอ่อนมาก เจ๋วจังเลยอ่ะ อืมดีมาก น้ำพริกแมงดาอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยรู้ป่ะใครชอบกินแมงดาบ้างยกมือชอบมากน้ำพริกแมงดาแบบนี้อร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นตัวแมงดาผัดกับหมูใช่ไหมฮะ
ไปย่าง
เอาไปย่างเหรอเนี่ยมันเป็นแมงดาเป็นตัวตัวเลยอ่ะ อร่อยอร่อย เนี่ยกินกับผักนะแล้วคลุกกับข้าวหอมๆข้าวข้าวสวยร้อนๆเนี่ยมันจะหอมมากแมงดามันมีความหอมอ่ะ
ใช่แมงดาแท้
โอ้อร่อยมาก อร่อยมากเลยแม่ ตายแล้วขายไงอ่ะ
มีถุงครึ่งโลสองร้อยแล้วแบบนี้ร้อยนึงนะคะ
อร่อยมาก มากๆเอาครับมาถุงนึงฮะจะบอกว่า มันมีเนื้อแมงดาผสมอยู่อะแมงดามันเป็นแมลงที่แบบมีความหอมเฉพาะตัวมาก อืม เคี้ยวเล่นๆอย่างเพลินเลยแมงดาอร่อยบางคนไม่ชอบแต่คนชอบอย่างอย่างอบนะอย่างอย่างผมชอบเงี้ยโคตรชอบเลยอ่ะเคี้ยวเล่นนี่มันมากเลย อร่อยมาก ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆป้าน่ากังขอบคุณมากครับ เอาจริงๆนะ อันนี้คือความคลาสสิกมีทุเรียนไหมฮะ เอาทุเรียนเลยคือจำได้ว่าเกิดมาก็กินไอติมตัดแบบนี้แล้วอ่ะอร่อยชอบมากไอติมตัดรสทุเรียนชอบจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับไอติมตัดรสทุเรียนนะ love มาก นี่แหละ รสชาติวัยเยาว์ขายเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทราคาดีด้วยหอมทุเรียนมากเลิศ ปรุงตองปะ ขอบคุณมากๆนะครับน่าจะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รายการอะไร
ผมชื่อมาวินครับ
ใช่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 ที่ลูกเขาเป็นผู้หญิงตัวน้อย
ครับ ใช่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 เหมียวหมีเหมียวหมีลูกผมครับ
นั่นแหละเออรายการกินน่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ใช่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 
เออ นี่
นึกว่าเกมใบ้คำใบ้กันใหญ่เลย ใบ้กันใหญ่เลยใช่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 
ชื่ออะไรเหมียว
ชื่อเหมียวหมีเหมียวหมีเหมียวหมีเออถูกต้องครับนี่แหละครับ
เออใช่ใช่
เดินตามกลิ่นปลาหมึกมา น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลยอ่ะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตคนน้ำจิ้มหน่อยนะโอ้โหอยากให้ดูความแบบสีสันความเดือด ไม่พลาดแน่นอนลำลุยดีกว่าราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ข้างหน้ายี่สิบข้างบน
หกสิบใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบมาหมึกสายเงี้ยเป็นตัวตัวเงี้ยชอบมากเลยอ่ะแล้วก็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 อันนี้ด้วยก็ได้มา นี่แน่ แล้วก็ไข่ปลาหมึก กินมันเลย สามอันครับ คือจะบอกว่า น้ำจิ้มมันดูแซ่บมากเลยอ่ะ แล้วดูดิ หมึกทั้งตัวเลยมาลุยเลยดีกว่า น้ำจิ้มดีมากเลยเผ็ดกำลังดีเปรี้ยวเค็มเลิศ อืม อืมปั๊บมานี่เลยเอาชิมหน่อย อร่อย
เฮ้ยชิ้นมันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวใช้เล็กๆให้ โอ้โหนี่นี่แบ่งครึ่งแล้วเอาลองชิมดูเป็นไงบ้าง น้องสาวเข้ามาวันนี้ เอาไม่ร้อนได้อยู่ อร่อยไหม อร่อยมากเลยเนาะใส่เสื้อของอะไรมาวันนี้ โชว์เสื้อหน่อยดิ โชว์เสื้อหน่อย สยามวอริเออร์ไม่เหมือนเหมือนเหมือนลูกบาสเลยอะเชียร์ทีมนี้เหรอ หรอเชียร์ใครอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
มันไม่ร้อนทำไมไม่พูดอ่ะ
มันอยู่ในปากอยู่
อ๋อเอาเอาพวกเชียร์ใครอ่ะในทีมเชียร์ใครอ่ะมีนักบาสประจำใจเหรอ
เนี่ยเด็กมันเป็นบาสเด็ก
อ๋อไปบาสเด็ก แล้วติดหน้าคนเชียร์ไว้ว่าเชียร์ใครโอเค <laughs> สบายใจแล้วแกล้งน้องโอ้ยแต่อร่อยจริงๆหมึกดีมากหมึกแบบโคตรโดนอ่ะ ยำต้องแสงมา ลุยเลยดีกว่า รสมาก เราจัดไปต่อกันไป แล้วร้านนี้นะ เรากลับมาเจอเขาอีกแล้วที่นี่บอกเลยว่าเด็ดมากเป็นหอยแครงตัวใหญ่ๆเนื้อฟูๆแน่นๆแล้วน้ำจิ้มแซ่บๆนี่แม่ค้าคนสวยของเราเดี๋ยวเขาจัดการให้มาเอาโลนึง อันเนี้ยเปรี้ยวๆตามสไตล์เราน้ำจิ้มเขามีใครชอบหวานๆสีเขียวหวานๆหน่อยแต่อันนี้เปรี้ยวๆสะใจเลยอย่างเลิศลุยเลย โอ้ขึ้น หอยกรอบมากเลยอ่ะ แล้วชอบน้องเขามากเลยนะน้องชื่ออะไรนะ เขาขายตามต่างจังหวัดด้วยนะที่ไหนมีเทศกาลไหนนะเขาบุกไปถึงที่เลยแล้วมันก็มาครบรอบที่นี่พอดีแล้วก็มาเจอกันเจอเมื่อมาสองเดือนกว่าที่แล้วเนาะ หอยดีมากเอาไปดูต่อครับมีหลายร้านเลย จะบอกว่าอร่อยมากเด้งๆเลยอย่างดีโอ้โห นุ่มมากนั่นไงเขารอรันเครื่องแล้ว เห็นลูกมันอวบแล้วอยากกินมากเลยอ่ะบ้านสนลูกชิ้นหมูเงินล้านเจ้าดังบ้านโป่ง อืม อร่อยมาก มันเลิศมากเลยอ่ะ มันเบาเนื้อมันละเอียด อร่อย อืม ดีมากอันนี้ work มากเลยเจ๋ว มัดสิบบาท คุ้มไปดูข้างหน้าดีกว่า ต้มยำปลาทูอยากลองดูไปดูไป ต้มยำปลาทูชอบไหนรู้ป่ะเลือกซื้อเป็นตัวตัวได้เลยจะได้ต้มได้ใช่ไหมฮะอันนี้ตัวสิบห้าบาท อ๋อครับต้มสิบห้ามั่วแล้วครับต้มสิบห้าตัวละสิบบาทใช่ไหมฮะเอา ห้าตัวครับปลาทูเนี่ยสดจริงๆนะตาใสแหนวเลยอ่ะแจ๋วเลยดูดิ อ๋อให้เพิ่มถ้วยสิบบาทอ่ะเพิ่มเห็ดด้วยครับสิบบาทได้เลยห้าต้มสิบห้าบาทก็เป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าบาทได้ปลาทูห้าตัวคุ้มนะ คุ้มคุ้มมาก ซื้อกลับไปฝากคุณวดีเขาเขาชอบกินต้มยำปลาทูน้ำใสแบบนี้ เลิศแน่นอนนั่นปลาทูแกะเสร็จสดๆล้างนั้นแล้วก็ต้มต่อเลย แล้วที่ร้านเขานะฮะอันนี้คืออะไรฮะอันนี้
เนื้อปลาทูผัดใบโหระพาครับ
เนื้อปลาทูผัดใบโหระพาเป็นเนื้อปลาทูแท้ๆแล้วก็มีผัดพริกขิงด้วย เราชิมก่อนผัดใบโหระพา ปลาทูแท้ๆ อืม อร่อยเดี๋ยวไม่ชิม ชิมดู ครับ พี่แกทำเองด้วย เป็นไง
คล้ายๆผัดหอยลายแต่ว่าเป็นเนื้อปลาทู
ใช่ป่ะ เขาชอบอะไรแน่นๆอยู่แล้วอ่ะ คนกล้ามแน่นๆก็ชอบมากเลยอ่ะ คนนั้นชื่อโฟร์ด้วยป่ะ โอเค แน่นอนมาก อืมอันนี้อร่อย อืมคุณท็อปเจ้าของร้าน นอนนี่ไงปลาทูต้มยำปลาทูบายนายท็อปอร่อย ธรรมดาขายตรงไหนฮะแนะนำเลยฝากเลย
วัน
ตลาดเอราวัณขายวันไหนบ้าง
ขายทุกวันเป็นวันจันทร์วันเดียวครับพี่
อ่าทุกวันเดี๋ยวนี้มาขายนี่กัน
ครับผมลองงานครั้งแรกครับพี่
โอเค ลองดู อร่อยมากบุญหนุนได้เดี๋ยวเรารอชิมต้มยำเขาเฮ้ยอันนี้คุ้มมากนะ ชามเนี้ยสองตัวยี่สิบบาท ข้าวต้มสิบห้าบาทซึ่งคุ้มมากเพราะใส่มะนาวไปหลายช้อนเลยน้ำปลาอีกแล้วเป็นต้มยำน้ำใสที่หอมมากๆไม่มีกลิ่นเลยกะเพราป่าด้วย ตายแล้ว โอ้ อร่อยมากปลาทูแบบตาใสแหนวเลยอ่ะสดจัดๆเลยอ่ะโหหอมมะนาวมาก อืมอร่อยเวอร์วัง เฮ้ย ร้านนี้แล้วของเขามันไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีเนื้อปลาทูผัดพริกขิงเนื้อปลาทูผัดใบโหระพาด้วยเป็นปลาทูแท้ๆมาแงบเนื้อดู สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอร่อยมาก เอามาตำได้ร้านนี้ไม่หวังแน่นอน อร่อยมาก ไปลุยต่อ ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลยอ่ะ สาวน้อย ขาหมูเยอรมันเมื่อกี้เดินผ่านไปเห็นคนเต็มร้านเลยอ่ะอ๋อขานี้เตรียมไว้ให้ใช่ไหมฮะเขาน่ารักมากเลยเขาบอกว่าอยากให้ชิมเมื่อกี้ผมเล็งแล้วแต่คนมันเต็มร้านอยู่ก็เลยเดินผ่านไป
อันนี้ให้หนูสับให้เลยไหม
สับเลยครับสับเลย
ได้
โชว์เลยโอ้โหดูควันดูควัน
ร้อนเลยค่ะ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะอย่าถามว่าเย็นไหม โอ้โห
ขอถุงมือใส่หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรมือผมทนครับ ไอ้ปั๊บมานิ้วมานี่ <laughs> มือผมทนครับเอามือน้องมาจับ <laughs> ไม่เป็นไรผมไม่กลัวร้อนครับเพราะไม่ใช่มือผมไอ้เหลียวมาจับดิไม่ใช่ละ โหหนังดูแบบดูกรอบมากเลยอ่ะคริสปี้มาก ชิมแบบไม่ต้องจิ้มดูก่อน อืม อร่อย
ระวังกระเด็นนะคะ
โอ้ย บาทสองบาทเอาหมดหนึ่งสองหนึ่งเอาหมดเก็บหมดอ่ะ นี่ หนังกรอบมันเนื้อนุ่มมากเลยนะ อืม ตื่นเต้นใช่ไหมกับคำตอบผม
ใช่กลัวว่าเพราะว่าน้ำจิ้มมันแล้วแต่บางคนด้วย
ผมชอบมันไม่ค่อยติดหวานผมชอบมันเปรี้ยวๆเค็มๆอมหวานนิดๆอร่อยไม่เผ็ดเกินไปเด็กกินได้เนี่ยเนื้อเนื้อหนังๆแล้วดูควันดิ อย่าถามว่าร้อนไหม บอกเลยว่าร้อนมากเออ เออเลยอร่อยจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรครับ
ไอซ์ค่ะน้องไอซ์ค่ะ
คุณน้องไอซ์โอเค มาดูน้องไอซ์เขาหน่อยอร่อยจริง
ร้านของแอนหมูกรอบค่ะ
อ่าหญิงแตนหมูกรอบ
ใช่ค่ะเป็นของอีสานค่ะ
อืม อืมอร่อยจังเลยอ่ะเอาจริงดีมาก แล้วเนื้อนี่เปื่อยนุ่มเลย อืม ปรบมือ อร่อยเลย สองร้อยคุ้มราคานี้ลองดูได้เด็ดจริงขอบคุณมากครับฝากของหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อร่อย สวัสดีครับเห็นไหมหาเรื่องมาจนเจอจนได้อ่ะร้านนี้มีกะปิโวปลาร้าแซ่บกะปิอาเซียนเป็นไงอ่ะ สูตรที่ร้านเหรออยากชิมอ่ะกะปิอาเซียนมีกะปิหวานกะปิแห้งน้ำปลาหวาน อยากรู้กะปิอาเซียนเป็นยังไงขอชิมหน่อย ร้านนี้ร้านโปรดภรรยาผมเลยคุณวดีอ่านี่กะปิแห้งลงมาแล้วอีกหนึ่งร้านเด็ดนะฮะเวลามางานนี้ที่ไม่พลาดคือ ต้องมีไม่งั้นไม่ครบโดส นี่กะปิหวาน โอ้โห กะปิโวปลาร้าแซ่บกะปิอาเซียนนี่อยากชิมเป็นยังไง โทรถามไม่ดีก่อนว่าเอาเปล่า เอาอันนี้เปล่ากะปิน้ำปลาหวานอ่ะไอ้มะม่วงเบาอ่ะได้พริกเกลือลาวนะโอเคครับได้ครับ ได้จ้ะโอเคจ้ะ ตามระเบียบคุณนายเอาซื้อกลับ แม่แล้วก็เอาน้ำแข็งมาจิ้มไม่ใช่แล้ว <laughs> บอกว่าใช่ด้วย ที่เด็ดคือน้ำแข็งกันนะผมขอชิมนะครับมา อยากกินกะปิอาเซียนอ่ะ สูตรทางร้านเขา ชื่อเขาแบบโดนแล้วอ่ะอาเซียน มาลุยเลย อืม อร่อยเนาะอ่า อ่า อ่าลงคอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับดีใจจังกล้องไม่รักผม ไม่รู้ทำตัวยังไง มากะปิแห้งนี่พริกเกลือลาวของโปรดเมียผมแต่ผมชิมนี่ก่อนดีกว่า นี่ปลาร้าปลาร้าชอบปลาร้า ปลาร้าแซ่บๆ อืม อร่อยอ่ะ
มันเป็นไร้เม็ดอ่ะพี่
เปรี้ยว
มันเป็นเอ่อคล้ายๆมะม่วงเบา ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง
เอา
กระตอยไร้เม็ด
คือชื่ออะไรนะกระตอย
กระตอยไร้เม็ด
มือไม่มือกระตอยงั้นเหรอ เอาเอาเอากระตอยไรเม็ดมันเปรี้ยวเหมือนกันเนาะคล้ายๆมะม่วงเบาเอาเอาเอา
คุณภรรยาไม่มาเหรอคะ
ไม่มาครับภรรยาเลี้ยงลูกครับซื้อของกลับไปฝาก อันนี้เป็นกระตอยไร้เม็ดนะฮะมันเป็นมะม่วงปีละครั้งเท่านั้นคล้ายๆมะม่วงเบาเลยอ่ะผมเอาครับขายยังไงอะแบ่งขายผมหน่อยสิ
พี่จะเอาไปโลหรือว่าเป็น
เอาเป็นโลก็ได้ครับขอสักครึ่งโลพอฮะ ครึ่งโลแล้วก็ พริกเกลือลาวครับคุณนายเขาอยากได้พริกเกลือลาว โอเค ไปลุยต่อกันคอมพิวแล้วสบายใจแล้วได้ชิมให้เมียแล้ว ทำไมผมคุ้นหน้ากันจังเลยอ่ะ
อยู่เซ็นอ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่าซอยหนึ่ง
โอ้พี่จำจำพี่ได้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดีใจได้เจอพี่นะโตแล้วร้านเนี้ยเป็นร้านประจำลาดพร้าวซอยหนึ่งที่ผมกินแล้วก็หายไปตอนนี้บอกตามแฟร์แล้วใช่ไหมครับ ร้านนี้ฝากไว้ในอ้อมใจอยู่ตรงไหนเนี่ยบูธอะไรอ่ะอยู่ตรงหน้าเซเว่นอีเลฟเว่น มางานนี้มากินร้านนี้โคตรอร่อยเลย อีกหนึ่งทีเด็ดนะฮะของงานนี้ที่บอกเลยว่าห้ามพลาด เมื่อก่อนตอนจีบกับว่าดีตอนอยู่บ้านลาดพร้าวกินร้านนี้ทุกวัน ทุกวันจริงๆ อืม สวัสดีครับ อร่อยมากร้านที่คุ้นเคย อร่อยมาก
แม่ค้าตื่นเต้น เต้นค่ะไม่ได้เจอนาน
แม่ค้ารู้จักผมมาสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วครับตั้งแต่จีบคุณตู่ใหม่ๆเลยอะ นี่ ร้านนี้ อืมโคตรเด็ดอ่ะ ร้านนี้แนะนำโดนซ้ำผิดหวังแน่นอนอร่อยอร่อยอร่อยจัดๆเลิศ ดีใจที่เจอพี่นะดีใจมากๆ เรามาตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นนะฮะ ร้านนี้ไม่ค่อยเปิดตอนนี้เวลา ยังไม่ตั้งนาฬิกาหกโมงตรงคึกคักแล้วคึกคักมากสุดๆเลย ไปดูข้างหน้าดีกว่าไปฮะมีอะไรบ้าง เอาสักหน่อยดีกว่าเนี่ยก็ผ่านมาแล้ว มีหลากหลายไส้เลยหมูสับหมูยอไส้กรอกสลัดเห็ดหอมแมงกะพรุนกุ้งปูอัดสาหร่ายไก่สับหมึกสามรสไก่กุ้งสมกยี่ใบโบโลน่า ทูน่าไข่หวานหอยลายกิมจิข้าวโพดเต้าหู้เยอะเลย เลือกดีกว่า หมูสับต้องมานะมันเป็นแบบความ original อะเนาะ อ่ามันเรียกคลาสสิกคลาสสิกสลัดแซลมอนก็น่าโดน น่ากินหลากหลายไส้เลยอ่ะเจ้าดีจัง มีสาหร่ายเขียวด้วย นี่แน่เจ็ดชิ้นครับ แน่นๆเลย ซื้อกลับซื้อกลับ เราไปเดินเก็บตกกันมีหลายหลากหลายร้านเลยที่เล็กน้อย ให้รู้ว่างานนี้เลิศจริงดีมาก สวัสดีครับ โอ้โหรถเข็นยังโล่งนี่เพิ่งมาใช่ไหม รู้เร็วเพิ่งมา เพิ่งมาใช่ไหม เห็นรถเข็นวันนี้พกเงินมาเท่าไหร่ถามก่อน รูดแหลกเลยแน่นอนเนี่ยเอารถเข็นมาเลยยิ่งกับเราอีกพร้อมมากเลยขอให้ชอบได้สะใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใส่มานิดเดียวพอเลยเทมาโอเคโอเคครับชิมชิ้นเดียวเลยที่เหลือกลับ อร่อย มันเหนียวมันนุ่มแป้งมันหนึบ สิบบาทคุ้มมากอ่ะ เยี่ยม มารุดออก มันเปรี้ยวจริงไหม
เปรี้ยวครับ
แน่ใจไม่ได้โกหกผมนะ
ไม่โกหกครับแต่ว่าเปรี้ยวมันยังไม่สุกอะครับ
อ้าวโหนี่ไง เปรี้ยวจริงแต่ยังไม่สุกรออีกนานไหม
ครับครับได้แล้วครับ
มีแหนมมีไส้อั่ว เอาเปรี้ยวสามไม้ห้าสิบบาทเขาบอกว่าเปรี้ยวจริง ถ้าเปรี้ยวจริงก็เจอเรา แต่เรื่องความร้อนไม่ต้องถาม ร้อนแน่นอนสวัสดีครับ ได้ดีครับมามาเลย ขอบคุณมากครับมาเดินเล่นเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเรียนหนูมาเดินขบวนกัน
โอเค อ๋อเหรอ อ๋อเหรอสู้ๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ว้ายหนูก็ตกใจ
ขอบคุณมากครับ ชมซะพี่เขินเลยลูกพรุ่งนี้เขามีเดินเขามีเดินเดินขบวนในพาเหรดใช่ไหมตีสมุทรปราการเยี่ยมเออปกติขายที่ไหนครับ
หน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นเฟื่องฟ้าสิบแปดสิบเก้าค่ะ
หน้าเซเว่นซอยเฟื่องฟ้าสิบแปด สิบเก้า
หน้าเซเว่นอะไรเนี่ยซอยทับทิมชัยครับ
อ๋อซอยทรัพย์บุญชัย
โครงการเฟื่องฟ้าสิบแปดสิบเก้า
อ๋อโครงการชื่อโครงการไส้กรอกอีสานอ่ะมันต้องกินเปรี้ยวๆหน่อยมันจะอร่อยคือน้ำลาย พลังพลังแห่งความคิดได้กลิ่นกลิ่นมันลอยมา กลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยวถ้าไม่เปรี้ยวจะผิดหวังถ้าเปรี้ยวจะชื่นใจมาก จะฉ่ำมาก มาสามไม้เราสั่งมาเรียบร้อย ทำเอง ย่างเอง ขายเอง โอเคได้อยู่มาลุยเลย อืมอร่อย เปรี้ยวไม่โกหกผมอร่อยเลย หนังกรอบด้วยอ่ะ แล้วข้างในเป็นข้าวเลยเป็นเนื้อเนื้อเลยอร่อยมาก ดีจังเลยเป็นเนื้อด้วยมันไม่ได้มันล้วนเลยอ่ะ อร่อยมาก โอ้ร้อน เอา ร้านนี้อร่อยเลย เด็ดก็สอนอมาดูได้เนี่ย นี่พาเพลินเพลินจริงๆอ่ะอร่อยมาก โอ้ร้อน เอาอีกสามไม้ด้วยฮะกลับบ้าน ลาบปีกปลาหมึกต้องไม่พลาดสินะร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โหเจ้าของร้านดูเท่ด้วยเอาร้อยห้าสิบเลยครับเอารสจัดๆเลยให้กินแล้วออกสะดุ้งอ่ะน้ำลายแตกๆเลยอ่ะปีกปลาหมึกใช้เป็นปีกปลาหมึกเขาหมึกอะไรอันนี้กระดองใช่ไหมถ้าหมึกกระดองหมึกปีกมันจะกรอบหน่อยอร่อยครับมันจะปีกล้วนๆเลย มีแปดสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเราสั่งร้อยห้าสิบไปธรรมดาขายที่ไหน ตลาดเลยนะ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ไหนอะจ๊ะ
ฝั่งพระประแดงนะครับ
อ๋อฝั่งพระประแดงใช่ไหม
จริงๆจะไปพระประแดงเนี่ยฮะ อี พี สิบหกเนี้ยครับ
มา
แกตัวเอง ไม่คือตอนแรกพี่แบมทำภาพทำการบ้านว่าจะเราจะไปร้านนี้ แล้วเราก็แบบมาตกใจมาเจอที่ที่นี่พอดี
ครับ อ๋อร้านนี้อยู่ในการบ้านด้วยเหรอ
ใช่
เอาละสิ โอ้นี่คุณที่สองโชคสองต่อนะถ่ายสองสองสองรอบเลยนะ เอาเลยเว้ยความแดงความเดือดมาแล้วเว้ยเฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวจริงค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพร้อมมากเลย ขอให้คลอดง่ายๆเป็นเด็กดีแข็งแรงแข็งแรงไม่ดื้อนะลูกนะขอบคุณครับขอบคุณครับ happy เขาได้ลูกสาวเหมือนกันนะใจฟูเลยอุ้ยได้เวลาเราชิมแล้วจ่ายตังค์นะฮะ มา ลาบปีกปลาหมึก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาดีมาก เขาใช้เขาใช้ถ้วยตวงเนาะ มันจะมีถ้วยส้มใหญ่กับถ้วยขาวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชิมเลย อืม จะบอกนี้เจอเขาใหม่ทีนึงใช่ไหมเอาอร่อยมาก เปรี้ยวดีอ่ะชอบมาก ปีกปลาหมึกชอบสุดเลยมันเป็นส่วนที่หมึกเอาไว้ว่ายน้ำมันจะกรุบมาก ตัวนี้มีใช่มีซ้ายมีขวาแค่นั้นน่ะเลิศมากปีกปลาหมึก อืม อร่อยมากเลย
หนูจะบอกให้นะหนูก็ไม่ได้อ้วนเหมือนกัน แต่ที่เห็นหนูบวมแบบนี้เพราะว่าหนูโดนผึ้งต่อยค่ะ
อ๋อโดนผึ้งต่อย
ใช่นี่นี่ไปเอารังผึ้งมาอุ้ยไม่ค่อยสวยจะใกล้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
โถ โถผึ้ง
ใช่ โดนผึ้งต่อยค่ะพี
โดนพ่ ญาผึ้งต่อยเลยเป็นแบบนี้
ใช่ไม่ได้อ้วน
ไอเราก็นึกว่าอะโวคาโดเดี๋ยวก่อนมาเอาแก้วหนึ่ง
ค่ะได้
เอาที่ว่าเด็ดอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
สาหร่ายสีฟ้าเด็ดมากค่ะพี่ ใช่ เพราะว่ามีคุณแม่ชมพู่อารยาเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วย
เอาเลยเอาเอาเลย
โอเค เป็นทอสไอติมดีกว่าเมนูใส่
ได้เลย
สองใจเมนูสองใจ
สองใจผมมีใจเดียวผมมีสองใจผมให้ลูกกับเมีย
โอเค
ย้ำคำเดิมนะเราแวะมาที่นี่เพราะแม่ค้าแต่งตัวเป็นอะโวคาโด
เป็นไอศครีมอะโวคาโด ค่ะ
เขารักในเขารักในแบรนด์มากผมไม่ต้องเข้ามาเหมือนอะโวคาโดจริงๆอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
น่ารักน่ารัก
กลืนเลยใช่ไหมคะกลมกลืนเลย
กลืนเลย กลืนเลย
โอเค เป็น
สวัสดีครับ เป็นสาวอะโวคาโดชื่ออะไรอ่ะ ออยเอลเด้งเชื่อครับว่าเอลเด้งแน่นอนรุ่นนี้ไม่เด้งไม่ได้แล้วแหละ น้องออย อุ๊ยเลียปากด้วยน่ากลัวมากออย เดี๋ยวส่งออยกลับเชียงใหม่ตอนนี้เลยดีกว่า ต้องผ่านประตูมิติด้วยนะ มาได้เวลาแล้วเอาหลอดสีอะไรดีอ่ะ
สีชมพูสำหรับพี่
เธอแกะให้ฉันหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
โยโออิงอือเออโยโย
โอ้โห ขนาดแกงเอลเด้งเลยเอลเด้งจริงอ่ะมาชิมก่อน อืมอร่อย ผิวฉันดีหรือยัง
อุ้ยที่สุด
โอ้ยกูไม่เชื่อเพิ่งดูดอร่อยอร่อยอร่อยมาชิมได้นะแม่ลีมอะโวคาโดคนขายน่ารักด้วยมาดูมาลองดูมาจากเป็นโอท็อปใช่ไหมหรือเป็นอะไรครับเป็นโอท็อปของเชียงใหม่เลยแม่ริมเลยเป็น product เพราะว่าอะโวคาโดที่นั่นปลูกเยอะมากปลอดสารมีขายเป็นลูกกิโลหกสิบบาทด้วยมาลองดูได้ครับร้านนี้อร่อยจริงชิมเม็ดๆดู อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ติดขมไม่เหม็นเขียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หมายหมายถึงไอ้ตัว ตัวน้ำผึ้งแล้วมันไม่ขอเพิ่มหน่อยดิอยากได้อ่ะชอบอ่ะ
ได้
อร่อยเลยอ่ะอร่อยอ่ะ อืม อร่อยขอบคุณนะคะคนสวย อ๋อเป็นไอติมอะโวคาโดด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อย มัวแต่มัวแต่แย่เขาว่าเลยลืมเลยเนี่ย เธอทำไมฉันเสียสมาธินะ
หัวร้อนค่ะ คนมันสวย
บอกได้ไม่ถูกฝนตกกันเนี่ยเห็นไหมบอกบอกว่าสวยอ่ะ โอ้โหอย่าพายุเข้า อร่อยมาชิมได้เดี๋ยวจริงร้านนี้โอเคโอ้ย โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมากครับคุณมากครับไปพวกเราไป เห็นชื่อร้านแล้วเกินต้านมากลูกชิ้นปั้นสดมาวินลูกชิ้นชื่อมาวินมาวินขอมาชิมหน่อย นี่มาวินเหรอเนี่ยหล่อจังเลยอ่ะ ขำทำไมครับมาวิน โอ้โห เมื่อมาวินเจอมาวินน่ากินมากเลยอ่ะ โหมันอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โหดูเห็นเห็นคุณพี่ซื้อขนาดนี้เราเชื่อแล้วแหละ เราเชื่อแล้วแหละโอ้โหซื้อเต็มเลยอ่ะซื้อกลับไปฝากใครอะครับ
แม่ค่ะแม่ชอบมาก
ฝากแม่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะการันตีลูกชิ้นมาวินอร่อยใช่ไหม
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ไม่ใช่ของผมนะของน้องน้องชื่อมาวินเรามากินบ้างดีกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มาวิน
มาวินนี่
มาวินมองมาวินสิ มองมาวินสิ นี่ <laughs> ชิมลูกชิ้นมาวินก่อน อร่อยมากเลยอ่ะลูกชิ้นมาวินอร่อยมากเลยอ่ะขายไงฮะ มามากล้องกล้องกล้อง
โลละสองร้อยค่ะ
เอาครับเอาโลนึงฮะ ขอบคุณมากครับผมผมเอาโลนึงครับเอาโลนึง มาไอติมผัด แม่ค้าดูฝดใสมาก ขอบุกซะหน่อย มาไอติมผัดครับ ธรรมดาออกงานแฟร์ที่ไหนอ่ะ
ปกติก็ออกงานอื่นนี่แหละค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่เป็นหลัก
อ๋อใช่ไหม อ๋อโอเคแนะนำรสไหนบ้างครับ
ที่ชอบกินมังกร
อะไรก็ได้หนูเลือกให้พี่เลยเอาที่ที่ที่หนูว่าเด็ดสุดๆจัดไหมพี่ที่หนึ่ง
ชอบกินเปรี้ยวหรือว่า
เอาเปรี้ยวๆหน่อย
โยเกิร์ตเนาะ
ได้เลยโยเกิร์ตได้เลยพร้อมเลยมา ไอติมผัดช่วยเชียร์แม่ค้าร้านนี้ไอติมผัดแม่ค้าแซ่บ เลยทำไมแบมดูนิ่งๆไปอ่ะ
มีแฟนแล้ว
โอ้ยยังมามีแฟนเลยมึงยังบอกมึงทุกวันเลยชิบหาย อันนี้นี่น้องหนูโสดนะเขาบอกอยู่ เออเออถึงหนูไม่โสดแต่น้องหนูโสดนะคะ นี่พร้อมแล้วแบมแบมแบมมารับดีกว่าเอาแบมมารับมา โอเคขอบคุณครับขอช้อนอีกคันหนึ่งได้ไหมฮะ ทำไมจะพูดหัวเราะอย่างนั้นน่ะขอชิมหน่อย ชิมวิปครีมก่อนแล้วกัน ชื่นใจกินดิ <laughs> ไอติมผัด ตักไงวะเก่งไว้เก่งไว้
เก่งมากค่ะตอนเนี้ย
อร่อยนะแก้วเท่าไหร่จ๊ะถ้วยเท่าไหร่จ๊ะ แปดสิบเก้า โอเคทั้งเซ็ตที่แปดสิบเก้าบาทมาลองดูได้นะมีหลากหลายรสเลยอำนวยมีรสอะไรบ้าง
นมหนึ่งรสท็อปปิ้งฟรีสองอย่าง
อ่านมหนึ่งรสท็อปปิ้งฟรีสองอย่างสามารถเลือกได้เลย แม่ค้าแซ่บน้องตุ๊กตา อ่ะมามาตำกันได้งานมีร้านมีหลายร้านเยอะแยะมากมายลองดูกันได้นะฮะไปไปดีกว่า และงานเจดีย์ปากน้ำปีนี้นะฮะมาเดินเลยร้านอร่อยเยอะแยะมากมายมีให้เลือก มีสองสามร้อยร้านได้นะเกินด้วยแล้วร้านดีๆร้านหลายๆร้านก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันอย่างร้านต้มยำปลาทูอะไรเงี้ยยังติดใจอยู่เลยหลายๆอย่างขาหมูอะไรเอ่ยมาลองดูได้นะฮะงานมีตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสามนะสิบสองวันสิบสองคืนเต็มๆฝนเริ่มลงไปแล้ว อี พี นี้ลาไปก่อน อี พี หน้าจะพาไปไหนติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย